อ๋อ
สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเรียกปี่ดำเพราะว่ามันเป็นสีดำ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่านี้เลย
เป็นกระดาษธรรมดาครับนี่คือภูมิปัญญาไทยของชาวบ้าน
อืม
ผมจะเป่าปี่และให้น้องสาวผมในฐานะลิเก เราเกิดในสายเลือดลิเกครับ
ค่ะ
ผมจะเป่าแบบโหยหวนคล้ายปี่มอญเดี๋ยวส้มเช้ง
เมื่อกี้มันมันไส้คุณเอนิดนึงนะคะ
ทำไมครับ
บอก ทีมเราเปิดมาสองปีแล้วทีมลิเกบอกมีงานเล่นสองคืน
ผิดนะครับนะฮะ
ผิดค่ะ
สี่ปีคืนเดียวครับ
ความสนุกสนานเช่นนี้ยังไม่หมดในช่วงไรโชว์ของเรานะครับ ตอนนี้ยังมีตลกอีกคณะหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นคณะที่กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ พบกับเท่ง เถิดเทิงครับ
สวัสดีค่ะ
ถ้าวันนี้การแสดงผม
เดี๋ยวช่วงนั่งนั่งลงช่วง ช่วงอันนี้น้องสาวป่ะ
น้องสาว
ค่ะ
อ่ากราบลงกราบลงแช่ไปเลยกราบลงแช่ไว้เออกราบลงนี้แช่ไว้กราบแช่ไว้โอเคโอเคอย่างนี้ดีดีแล้วก็คุณก็
เออผมผมเกรงว่าหัวนมมันจะถลอกนะครับ ทางที่ดีผมว่ากราบแล้วขึ้นเลยดีกว่าครับผมอันนี้เป็นเป็นนมนม
ขึ้นเลยนะโอเคก็ก็ดีก็ดี
อาร์ เอส ครับ
โอ้
การแสดงวันนี้เราก็เป็นเป็นมุกของ อาร์ เอส หมดเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราแสดงแล้วไม่ขำเรากล้ารับประกันนะฮะ
รับประกันยังไงคะ
ถ้าไม่ขำแล้วก็ ถีบหน้าได้เลยนะครับ
อ่าถีบก่อนได้ไหมคะ ความสร้างความมั่นใจ
บางท่านถามว่าเอ๊ะทำไมคุณเท่งเวลาเดินไปไหนมาไหนแล้วก็มีแต่รอยยิ้มอันนี้ผมบอกตรงว่าผมเป็นคนเชื่อเรื่องไสยศาสตร์นะครับ
อ๋อ
เป็นคนที่ว่าเวลาออกจากบ้านต้องดูฤกษ์ต้องดูฤกษ์หามยามที
อ๋อเลิกดูดูเลิกนะคะไม่ใช่ต้องเลิกก่อน
ครับ บางทีเลิกแล้วก็ยังดูอีก
อ๋อเพราะความแน่ใจ
เดี๋ยว ขอ สิ่งที่ผมติดตัวเป็นประจำเลยนะครับ
อ๋อ ของขลังเหรอคะ
เอ่อเขาไม่เคยติดคุกครับ
อ๋อ หมายถึงของมีครู
ครับผม
ตอนแรกกูโต๊ดปลาดุกนะแม่ง <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะ
เป็น เป็นเป็นมุกของ อาร์ เอส พยายามจะหลีกเลี่ยงมุกอะไรที่ว่าตลกเล่นซ้ำซากกัน
คือคือจะไม่หยาบค่ะไอ้แบบต๊ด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 ไม่เอาเราเราไม่เอาค่ะ
ครับผม ไม่เอาครับเพราะถือว่าเรามีอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ อันนี้ก็หาเป็นการเล่นสายตา
ไหนบอกไม่หยาบไง
เอา นี่อุตส่าห์คุยไปทั่วว่ามึงไม่เคยมีผัวมีผัว
ไม่
เอออีนี่จับอย่างนี้เลยเชียว
ไม่ใช่มันน่าเกลียดพี่เอาอะไรมาน่ะ
ครับผม
ไอ้ประหลัดนี่ของ
อ๋ออันนี้เป็นประหลัดของ
อ๋อไม่
อาร์ เอส ครับ
โอเค
ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนนี่เป็นปลัด
ครับผม
เดี๋ยวนี้เป็นอำเภอแล้วค่ะ
อะไรของมันวะเนี่ย
อันนี้น้องผมนี่มุกแต่ละมุกเขาจะไม่หาแต่เป็นมุกกระตุ้นกระตุ้นต่อมหา พอเขากระตุ้นปั๊บผมก็จะตะกิด เสร็จแล้วมันก็จุดบรรลุเป้าหมายนั่นคือระเบิดฮานั่นเอง ครับไม่นานเกินรอเดี๋ยวฮากันตึม
ขี้แตกขี้แตน
ครับ ที่แต่
เคลิ้มนะนี่มีเคลิ้ม
เคลิ้มได้
มีเคลิ้มอันนี้มีเคลิ้ม
อันนี้เขาเรียกว่ามุกเคอริม
อะไร
มุกเคลิฟ ผมไม่ใช่ลามกจกกระเปรตถึงหน้าตาผมจะออกดูดีหน่อย
ค่ะ
สังเกตไหมครับผมไม่เคยมีศัตรูมีแต่มิตรก้าวออกจากบ้านมีแต่รอยยิ้ม
เพราะอะไรคะ
สาธุสิ่งนี้ครับไม่ใช่จะเป็นเรื่องที่ว่ามาพูดลามกจกกระเปรตอันนี้เป็นประหลัดขิกทำด้วยไม้มะยมตายพลาย
หายากไหมคะ
หายากมาก
และหามาทำเหี้ยอะไร
หามาทำไรได้ไหมหาทำเหี้ยไม่เอา
อ่ะ ค่ะไม่อ่ะค่ะ
นะเพราะเหี้ย
ขอโทษ
อ๋อถึงแม้จะเหี้ยเราก็เป็นเหี้ยของ อาร์ เอส นะครับ
ได้ได้เซนได้เลยตลกเล่นดีมากเลยนะ
ได้ได้ได้
ก่อนออกจากบ้าน
ดี ดีกว่าดีกว่าสองพ่อลูกนั้นเยอะ
ดีเล่นดีเขา โอ้ย ดีกว่าเยอะเลย
ก่อนออกจากบ้าน
ทำยังไงคะ
ผมตั้งไว้กลางห้องครับ ตั้งนะโมสามจบในใจเสร็จแล้ว เวียนศีรษะนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดู ก้าวออกจากบ้านมีแต่รอยยิ้มมีแต่เสน่ห์ไม่มีศัตรูครับ
อ๋อ
สุภาพสตรีท่านใดสนใจจะไปค้าขายหรือสนใจจะหาลูกหาผัว ใช้ได้
อย่างอย่างหนูอย่างหนูแล้วคะพี่
อย่างส้มนี่อยากมีใช่ไหมอยากมีครอบครัวเอาไปบูชาได้ครับแต่ไม่ต้องเวียนศีรษะเพราะผู้หญิงแต่งหน้าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องทำยังไง
ผู้หญิง ตั้งไว้กลางห้อง
อ๋อ
ตั้งนะโมสามจบในใจ
สองจบได้ไหม
จบเดียวพอแล้วครับ อย่าตอแหลครับ
แหมตอแหลก็ตอแหลของ อาร์ เอส ค่ะ
ถือว่าเป็น อาร์ เอส ได้ได้ได้ตอแหลนี่ของ อาร์ เอส ได้นะฮะ
สำ
ด็อกเตอร์
สำหรับสุภาพสตรีนะครับก่อนออกจากบ้านหรือก่อนออกจากห้อง
ค่ะ
วางไว้กลางห้องตั้งนะโมสามจบในใจพอเสร็จแล้ว ยืนค่อม แล้วก็เริ่มคาถาเลยครับนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีทายินดียะเอ็นดูนะโมพุทธายะ ออกจากบ้านมีแต่รอยยิ้ม
โอ
มีแต่นะเม้ตตามหาเสน่ห์แต่ตอนจะทำต้องระวังหน่อยนะครับถ้าคุณอดนอนมาแข้งขาคุณจะอ่อนได้
ค่ะ
เคยมีนักร้องอยู่ท่านหนึ่งนะครับตั้งนะโมสามจบในใจก่อนออกจากห้อง
ยังไงคะ
พอตั้งสามจบเสร็จปั๊บมายืนค่อม
ขาค่อมเลย
เริ่มเลยนะเมตตาโมกรุณาพุทธปานี เข่าเสือกอ่อนครับลื่นแพรด
โอ้โห
พรวดไปเท่านี้ นักร้องคนนั้นครับนั่งรถแท็กซี่มาจอดที่หน้าคาเฟ่พอก้าวลงจากรถเหมือนเทพธิดาคนนี่มุงดูกันเต็มเลยครับ
โอ้โหนะดีนะดี
นะดีบ้าแล้วเข้าไปแค่นี้มันก็เดินอย่างนี้เลย
โอ้นั่นไม่กล้าใช้แล้วค่ะพี่
อันนี้เป็นหน้าเมตตามหานิยม
อืม
จะมีเรื่องมีราวรูปหัวอย่างนี้ครับผม
อ๋อ เราจะรูปย้อนได้ไหมคะ
รูปย้อนรูปอย่างนี้ได้ครับ
ค่ะ
รูปย้อนอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าเปิดทางเพื่อเธอ
อ๋อ
ไม่ได้
ไม่ได้
ต้องรูปลง
รูปลง
นะครับ
มันจะเชื่องไหมคะไอ้แมงพนี้
มึงเอาไปถามไปไป
ก็หนูไม่รู้จักหนูก็สงสัยดิอ้าว
ตระกูลผมมีสองตัวครับ
ออกได้ป่ะเนี่ย
ทำไมจะออกไม่ได้ครับในเมื่อสิ่งนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ประทานโทษ
หม่ำปล่อยไปเถอะ
กวักมือคุณไม่มาใช่ไหมครับ
อืม อะไรวะ
ไม่รู้ตัวใช่ไหมครับ
เฮ้ยงงมากเลยอะไรวะเฮีย
วันนั้นผมไปบ้านพี่มาไปเจอแม่พี่ เอานี่กวัก
เอาไหนบอกว่าแม่กูอยู่ค่ายอพยพ
ตอนนั้นกลับมาแล้ว
มันก็ไปของมันจนได้อะนะ
พี่แล้วอย่างอย่างอย่างหนูไม่มีแฟนหนูหนูหนูใช้ได้ไหมพี่
อันนี้เหรอน้อง
จ้า
ใช้ได้เหมือนกันแล้วแต่พี่เกรงว่าลำไส้เธอจะอักเสบมาสิ ถ้าพลืดไปนี่ปวดท้องขี้เนี่ยแค่นึกมันก็มาแล้วนะกูว่า
ไม่
อันนี้เล่นไม่ได้อันนี้
เล่นไม่ได้
ของมีครูนะครับ
พี่พี่พี่เท่งมีเมียแล้วมีลูกแล้วตั้งหลายคนแล้วหลายเมียด้วยนี่เนาะ หนู
ไม่ง่วงครับ
ไม่ไม่ใช่ เอาไอ้นั่นนอนนอนเอานั่นนอน
ฮะ
เล่นเข้ากันดีนะ
คือมันมันคล้ายๆมันมันชี้ไปมันอัปมงคลยังไงไม่รู้ เอานอนเนี่ย
มันเป็นหน้าเมตตา
หน้าพ่อมันเริ่มเทิมอย่างนั้น เออนอน
ชี้หน้าได้ไหมครับ
เออชี้หน้ากูได้
นี่เอามาเล่นได้นะครับแต่อย่าให้แม่คุณหม่ำเห็นนะ
โอ้โหด่าเลย
ด่าแล้วแย่งกันไปเก็บบ้านเลยล่ะ พอขายโอ
อ๋อ
ค้าอะไร
ค้าประเวณี
มึง
มุกมันต่อเนื่อง
มึงไงไปส่งให้มันกูจบแล้วเมื่อกี้เนี่ย กูจบแล้วเนี่ยเมื่อกี้กูจบแล้วเนี่ย
เอาค้าค้าประเวณีเอ๊ะทำไมส้มเช้งรู้อ่ะ
อ่ะทำไมไม่รู้อ่ะเพราะหนูก็อยู่ในทีมแนวเดียวกับแม่เขา
ไปยาวเลย
เห็นไหมเขาบ่นเหลือเกิน
ใช่
แล้วแม่มึงอะแย่งแขกแม่กูชิบหาย พักหลังๆอะพี่
เอ้า แม่มึงก็เป็นเหรอ
แม่ผมเป็น
หลายเอ้ย
ครับผม
พี่สิทธิ์นะเนี่ยพี่
อันนี้ถึงแม้เสียงตะคอกแตกเป็นก็เป็นตะคอกของ อาร์ เอส หลายต่อหลายคณะนำแซกนำทำเปล็ด อะไรหลายอย่างมาเล่น
ค่ะ
ผมว่ามันก็ดีเป็นการประยุกต์
ใช่
แต่เราเป็นคนไทยเกิดผืนแผ่นดินไทย
ค่ะ
ภูมิปัญญาไทยครับ
บ้องกัญชาค่ะ
ครับผมทุกเช้าเอา บ้าไงอ่ะ
อะไรนั่นน่ะ
ปีดำ
อ๋อ
สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเรียกปีดำเพราะว่ามันเป็นสีดำ
ไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่านี้เลย
เป็นกระดาษธรรมดาครับนี่คือภูมิปัญญาไทยของชาวบ้าน
อืม
ผมจะเป่าปีและให้น้องสาวผมในฐานะ ลิเก เราเกิดในสายเลือดลิเกครับ
ค่ะ
ผมจะเป่าแบบโหยหวนคล้ายปีมอนเดี๋ยวส้มเช้ง
เมื่อกี้มันมันไส้คุณเอนิดนึงนะคะ
ทำไมครับ
บอก ทีมเราเปิดมาสองปีแล้วทีมลิเกบอกมีงานเล่นสองคืน
ผิดนะครับนะฮะ
ผิดค่ะ
สี่ปีคืนเดียวครับ อ่ะเดี๋ยวให้คุณส้มเช้งได้โชว์การลำอันนี้ไม่ฮานะครับแต่ว่า
ค่ะ
ทึ่งโชว์ความสามารถ
ค่ะ ค่ะ อะไรเนี่ย หนูยังไม่จบเลย เอ้า ทำไมเนี่ย เอา ออกแล้ว ทำไงพี่
ผมบอกแล้วว่าฮากันตาย แต่มาดูความสามารถของน้องชายผมรักเหมือนน้องมากนะ
เป่าไม่เป็น
เป่าง่ายๆวาง
ง่ายนิดเดียว
อ่า
ใช้ลมผ่อนออกมา
เอ้ยทำไมลมต้องผ่อนทำไมไม่จ่ายสดเขา อ๋อผ่อนลมตีมาจากกำบังลมใช่ไหม
ครับ
กระเพาะขี้มันจะบีบ
โอ้ ดังโครกแสดงว่าคุณสิทธิ์อยากจะเป่าใช่ไหมครับ
โอ้ไม่ใช่ กูไม่อยากเมา
คุณสิทธิ์ลองดูครับ
กูไม่ชอบดนตรีแบบนี้ครับพี่ต่อย
เออลองดูนะ
กูไม่ชอบกูไม่กูจะอ้วก
แหมพี่เท่งอุตส่าห์ให้เกียรติเรา
กูจะอ้วกครับพี่ต่อยพี่
เอางี้ดีกว่าครับ
ครับผม
ผมไม่ได้รังเกียจนะฮะ
ครับ
ผมเป่าได้
ครับ
ผมเป่าได้ครับ
ก็เป่าสิครับ
เอาได้มาเดี๋ยวเป่า